สวัสดีค่ะแม่แอน
น้องกาย
วันนี้ครับอยู่ไหนกันคะเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Universal Studio Japan
เย้วันนี้ต้องสนุกมากแน่ๆเลย
ทำไมมันเป็นรูปมินเนี่ยนอะ
แล้ว
อ่ามินเนี่ยนไงมินเนี่ยนเครื่องเล่นใหม่อ่ะ
ใช่โอเค
อ่าเราต้องรีบแล้วแหละเพราะว่าคนเยอะพอสมควรเลยนะ
ใช่ ถูกค่ะงั้นเดี๋ยวไปก่อนดีกว่า
ไปเลย เป็นไงฮะ
นะตอนนี้เราก็เข้ามาถึงใน Universal Studio Japan แล้วนะคะตื่นเต้นไหมตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นไหมลูกตื่นเต้นไหมคะ ซึ่งเราผ่านมาได้เร็วพอสมควรเนาะ
ใช่เพราะว่าเราจองผ่านแอปพลิเคชันของ Klook นะคะ เราก็ได้เอาแอปเอา
เออ
คิว อาร์ code เนี่ยแสดงตืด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 ข้างหน้าเลย
เออ
แล้วก็ลดระยะเวลาต่อคิวซื้อตั๋วข้างหน้าที่แบบแสนวุ่นวาย
เพราะเมื่อกี้เนี่ยคิวมันยาวมากนะครับเออเพราะว่าถ้ามาซื้อตั๋วหน้างานเนี่ยบอกเลยว่าไม่ค่อยเหมาะ
ใช่ค่ะ ใช่ แล้วก็ต้องระวังนะคะ
เสียเวลามาก
การซื้อตั๋วคือต้องซื้อผ่านตัวแทนที่แบบเป็นทางการของ
เออ
ของ Universal Studio Japan นะคะ อย่างเช่น
ใช่ต้องเป็นซื้อสำหรับ
Klook นะคะ
Official Partner เท่านั้นนะคะเช่น Klook เท่านั้นนะไม่งั้นนะมีโอกาสเสี่ยงนะ
ใช่ค่ะ อาจจะถูกปฏิเสธการเข้าได้ด้วยค่ะ
โอเคอ่ะไปไหนก่อนดีครับ
ไปพร้อมหรือยังคะ
ไป Harry Potter
ไป
ไป Harry Potter ก่อนเหรอโอเคอ่ะไปเลยไปเลย
ไป งั้นเดี๋ยวเราวิ่งไปฟัส
อ่าไปเลยวิ่งไปเลยค่ะโอ้ เป็นไงฮะเกต
น่ารัก
ที่คาดผมน่ารักน่ารักเพียบเลยอ่ะ
น่ารักมากเลย เออน่ารักเพียบเลยแต่ว่าเราก็ต้องอดใจไว้มีสตินิดนึงนะฮะไม่งั้นล่ะหมดตังค์หมดตัวแน่เลยจริงไหมเกตอะไรฮะ
ใช่ค่ะ กระเป๋าฉีกแน่เลย
ออปติมัสเหรออ๋อหุ่นยนต์หุ่นยนต์
คนละอันแหละไอคนนี้ก็เห็น
เออคนนี้เห็นอะไรอ๋อนี่คิตตี้อ๋อ
ว้าว
หวานแหววอะ
อย่างมาก
คนละหนึ่งคนละหนึ่งอะ
แล้วมามาว้าวอะไรดี
อะไรดี
ว้าวป๊าป๊า
เอ้ยโหตอนนี้เรายังไงฮะ
หิมะตกด้วยค่ะ ดูดิ
โอ้ยมีหิมะตกเลยฮะ
จ้า
<laughs> รอตับแตกเลย
ร้อนมาก
เฮ้ยนี่รถไฟที่มาถึงแล้วนะฮะ
ใช่
โอ้โห
ชานชาลาที่เท่าไหร่นะ
โอ้โหสวยงามมากเลยค่ะ
Hogwarts Hogwarts
เออโอ้โหออก Hogwarts Express ค่ะอ๋อนี่นี่ มาแล้วค่ะเมืองนะฮะ
อยากได้
อ๋อไปที่กี่อ๋อนั่นเหรอคะอ๋อนักโทษแห่งเอสคาบานใช่ไหมฮะ อ่าอย่าเพิ่งไปค่ะเดี๋ยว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 ค่อยออกมาดูเดี๋ยวค่อยออกมาดูนะ
เล่นไม่ได
เออเขาไม่ได้อ่ะ
้ แล้วเกดอะ เกดได้
วาย ทำไงดีเนาะ
เดี๋ยวฉันอยู่กับกายก็ได้ป้าพาเกดเข้าไป
หาใหม่ค่ะ
ปัญหาใหม่คือตอนนี้กายอ่ะเข้าไม่ได้ค่ะความสูงไม่ถุงขาดไปเยอะเหมือนกัน
ความสูงไม่ถึงเนาะ อย่างนี้ อันนี้อะไรอ่ะเล่นยี่สิบนาทีเอง
ไม่เธอไปนี่ก่อนเถอะอันนี้มันดูคนน้อยเดี๋ยวฉันเข้าไปกับกายก่อนรอบ
อ่ะ โอเค อ่าโอเคนะงั้นแลกกันเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวถ่ายแยกกัน
เดี๋ยวเอาวิดีโอ ได้ค่ะ
bye bye นะ
เดี๋ยวเจอกันนะ
อ่า อยู่ในคิวของเครื่องเล่นฮอกวอตส์เนาะปราสาท
แฮร์รี่พอตเตอร์
Hogwarts ของ Harry Potter ซึ่งคิวมันนานไหมคะเกส นานมากแล้ว
หนึ่งร้อยนาที
เอ่อก็ค่อนข้างที่จะกินเวลาพอสมควรเนื่องจากเราจองตัว ที่เป็น Express ไม่ทันเนาะคือถ้าใครมีโอกาสมาเนี่ยอยากแนะนำให้จองแบบที่มันมีทางด่วนนะครับก็เป็นเป็นอะไรที่ดีเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องมานั่งเสียเวลาแบบนี้เนาะเกสเนาะโอเค
แต่ตอนนี้เราจอง X
มา
Express ไม่ทัน
<laughs> ไม่ทันก็เลยต้องมาต่อคิวไม่เป็นไรเนาะสู้เนาะเออสงสารกายอ่ะเข้ามาไม่ได้กายอุตส่าห์แบบตั้งใจมานานเนาะอ่ะไม่เป็นไรเนาะ เอ๊ะตอนนี้เรายังไงฮะเราเข้ามาแล้วหน่อยหนึ่งเนาะยังอยู่ในคิวอยู่นะตรงนี้ก็เป็นตัวตัวปราสาท Hogwarts หรือเปล่าใช่ไหม ใช่ป่ะนี่
เดินมาคนเดียวอย่างเงี้ยหรอ
กลัวป่ะ สยองเหรอ เฮ้ยนี่ห้องครัว kitchen ค่ะ
คนทำครัวเมื่อกี้
เกได้ยินเสียงอะไรไหมเสียงอะไร
เสียงคนทำครัวเนี่ยเนี่ย
อ๋อทำครัวนะ เออมีเสียงได้ยินได้ไหมคะเป็นฉากในหนังเหรอ ตอนไหนคะ
ตอนที่ Harry Potter เข้าห้องลับได้แล้วแล้วก็เนี่ย
อ๋อ
อันนี้อะไรอ่ะ
นี่ห้องนักโทษอ่ะอ๋อห้องไม่ใช่ห้องปรุงไงนี่ปรุงยาอะไรเงี้ยโอ้อันนี้เป็นบันไดฮะเกส บันไดในห้องวอแล้ว
มาโคเลยไม่ไม่มองตาม
ฮะ มันมองมองตามไหม โอ้ดูสิดูสิดูปราสาทสิโอ้นี่เป็นห้องค่ะ ห้องค่ะ โอ้ห้องอะไรอ่ะเกส เฮ้ยนี่ห้องศาสตราจารย์นี่ว่ะช่องดับเบิลดอป่ะวะเกส ห้องของดับเบิลดอป่ะ อ๋อนี่ไงพูดอยู่ข้างบน ตัวอะไรอ่ะไหน Harry Potter ฮะ
วันนี้แล้วก็
อ๋อนี่ไง
อยู่วันนั้นเมื่อกี้ใส่ผ้าคลุมน้ำฝนอยู่
อ๋อสวยจังเลยกรอบรูปพูดได้ค่ะ นี่กรอบนี่กรอบรูปพูดได้ อ๋อคนประตูที่เข้าห้องนี้ป่ะเกส หอพักป่ะ
観客席にはみんな入れるわよ。私も来なさい。あれがね。
พูดว่าอะไรเกสฮะสวยค่ะ อ๋อนี่ห้องนอนป่ะลูกใช่ไหมอ่ะ โอ้เป็นไงอ่ะ เก้าอี้ลอยเหรอ อืม
ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ไงเกส น่ากลัวใช่ไหมโอ้โหเกสร้องไห้เลย เออมันเป็นยังไงมันมีวืบวืบใช่ป่ะ คือจริงๆพ่ออินว่ามันสนุกดีแต่มันเหมาะกับผู้ใหญ่นิดนึงอย่างเด็กของน้องเกสเป็นไงน่ากลัวใช่ไหมเกสบอกว่าน่ากลัวเพราะว่ามันมีเขาเรียกอะไรอ่ะแบบพวก อ่าเบี่ยงไปเบี่ยงมาแล้วก็มืดใช่ไหมคะแล้วหนูกลัวแมงมุมใช่ป่ะปิดตาป่ะเนี่ย ปิดตาตลอดยานเลยไอ้เกสปิดตาไว้เหรอ <laughs> นี่เราเล่นจบแล้วนะเกสพาดูของหน่อยค่ะ Harry Potter ก็จะมีอุ้ยอะไรอ่ะเกส ฮะ โอ้เป็นไม้กระทาเหรอคะ พันแปดร้อยโอ้โห อืมอุ้ยแมวตัวเนี้ย คุ้นๆนะมิสอะไรนะ มิสซิสอะไรสักอย่างใช่ไหมมีชุดด้วยชุด
ไม่ก็ฉันน่ารักที่
ไม้กระทาน่ารักมาก เดี๋ยวพาเกพากายมาดูด้วยเนาะ
อย่าไปอ่ะ
ไปไปไปดูก่อนว่ามีอะไรอีกอะ ดูก่อน มีอะไรอีกคะครีมของของตัวร้ายนี่ สีเขียวใช่ป่ะอันนี้ต้องเราต้องสีส้มไหมเพราะว่าเราเป็นกริฟฟินดอร์ใช่ป่ะ
ดูหมวก
ไปไป ดูก่อน ออกมาแล้วสรุปว่าก็คือว่ามาม่าก็ยังไม่ได้เล่นเนาะปาว่าสนุกอ่ะ
อยากเล่นอยาก
กายเดี๋ยวหนูโตอีกหน่อยนะกินข้าวเยอะๆเนาะโอเคป่ะ
หนูไม่เล่นแล้ว
<laughs> เกสบอกเกสกลัว <laughs> บอกว่าว่าสนุกอ่ะเดี๋ยวเราไปเดินเล่น
ใช่
เดินเล่นแถวหมู่บ้านของ
มามาไปมาแล้ว
แฮร์รี่พอตเตอร์กัน อ๋อเสกตรงนี้ได้เหรอโอ้ โอ้นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าขอเข้าไป อ๋อถึงเขาทามาแล้วมาเสกเหรอ อ๋อนี่ไงนี่ไง ไม้แพงไหมอ่ะแอน
ไม่รู้ไม่ได้ดู
พันกว่ามั้ง เอาไหม เอาไหมคนละอันนะ ไปจัดไปคนละอัน <laughs> ไหนๆก็มาละเดี๋ยวมาเสกตรงนี้อ่ะ เราไปซื้อมาก่อนนะเกสกายโอเคไหมไปซื้อก่อนเอาไปเลือกไม้กระทาของตัวเองเลยไปเร็วร้านนี้เปล่าที่ขายไม้กระทาไป ไป ดูซิข้างในจะมีอะไร
ไม่ได้ซื้อเข้ามาตากแอร์ก็ดี
มีมีชุดแบบ Hogwarts อ่ะ
หมื่นสี่พันเยน
เอ่ออันนี้อะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็นไม้คทาพวงกุญแจ
อ๋อเป็นพวงกุญแจอ๋อ
เหมือนตะเกียบเลย
อันนี้จะพกยากใช้ยากนิดนึงเนาะมันจะเก๋แค่แค่ตอนนี้แหละ
เอาไปจี้ได้ ละสี่พันห้าบ๊าบ้า
มา โอ้โห
อันละพันห้าร้อยบาทแน่
แพงเกินไปเกส
มี
ฮะกาย
ไม้กวาดสี่เหลี่ยมแบกด้วย
ซีเรียสแบ็กด้วยเหรอโอ้โห
มีไม้กวาด
แบ็คเมื่อกี้ไม้ของ
โอ้มัน
แล้วก็มีไม้ของเฮอร์ไมโอนี่
นี่ไงไม้จะเป็นอย่างนี้เอาให้ดูนี่นี่นี่แอนนี่เป็นอย่างนี้อ่า
แต่ละคนไม้จะไม่เหมือนกัน
อ๋อไม่เหมือนกันใช่ไหมเฮอร์ไมโอนี่เท่าไหร่เฮอร์ไมโอนี่
ราคาเท่ากันแหละ สี่พันห้าร้อย
โอ้โห
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวภาพ
สี่พันห้าร้อยเยนก็คือหารสามประมาณ
ใช่พันห้าร้อยบาท
โอ
ตะเกียบที่บ้านมาเสกแทนได้ไหม
้ยแพง ตะเกียบเออเดี๋ยวไปเอา
อันพอ
ดี ไอ วาย กันจำหน้าตาไว้นะ
ๆนี่ไงเดี๋ยวถ่ายแบบไป
เออจำหน้าตาเดี๋ยวเราไปทำคลิป
ดีไอวาย
ผลิตไม้คทาคทา Harry Potter รุ่นแบบใหม่ๆตัวดังๆอีกจะแพงกว่าอีก
คือถ้าคน ไม่ใช่ คือถ้าตัวดังๆจะแพง
อ๋อ
เนี่ย Sirius Black นี่หน้าตาเป็น
อ๋อซีเรียสแบ็กอ๋อ
อันนี้ของเฮอร์ไมโอนี่
ไหนของกายอันนี้เหรอซีเรียสแบ็กเหรอ
อันนี้เฮอร์ไมโอนี่
อ๋อเฮอร์ไมโอนี่อ๋อเฮอร์ไมโอนี่
อันนี้ Harry Potter นี่นี่นี่แฮร์รี่
อ๋อโอ้นี่ของ Harry Potter ค่ะนี่ของคนดัง สี่พันเก้า ถ้าให้เลือกระหว่างซื้อให้แต่ว่าโควต้าทริปนี้หมดเลยนะ
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะเกสเอาไหม
ไม่เอา
ไม่เอาอ่ะงั้นตกลงเดี๋ยวไปซื้ออย่างอื่นดีกว่าเพราะมันแพงมากเลย
เพราะว่า คือ ตอนนี้เราอินกับไม้คทาแต่พอกลับบ้านมันก็คือหมดประโยชน์เออ
คือไม้อันเดียวเนาะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเลือกอย่างอื่นแล้วแล้วกันนะ
ใช่ค่ะปะ
มันแพงเกินไปนะจริงๆนะ
ใช่
เออใครว่าแพงมั่งเม้นบอกหน่อย
แพงมากคือของตัวดังๆ สี่พันเก้าร้อย ก็ตกประมาณ พันหกพันเจ็ดร้อยบาท
โอ้แพงมากเลยแค่ไม้อันเดียวเนาะดูร้านนี้กันบ้างนะร้านนี้มีอะไรไม่รู้
มีสมุดงับงับด้วย
อ๋อเหรอเหรอสมุดงับงับเหรอสมุดสัตว์เหรอ อ๋อ
เป็น
ชุดแบบนี้มาม้าชุดพ่อมดแม่มดอ่ะกิฟฟินดอล
เด็กๆหน่อย
ของเด็กๆค่ะ อ่าเข้าไปดูหน่อยป่ะเกสกายพาไปลูกสมุดงับงับอยู่ไหน เฮ้ยนี่นกฮูกอ่ะ นกฮูก นกฮูกเว้ยเฮ้ยกระพริบตาได้ด้วยอ่ะ จริงเหรออุ้ยขันหัวได้ด้วยเฮ้ยเฮ้ยเด็กๆดูกันใหญ่เลย
ตัวปลอมนี่
อุ้ยตัวอะไรอยู่ในกรงฮะเคส
สมุดงับ
เฮ้ยเหรอ มันงับได้จริงๆป่ะ
ตัวเสียงดังอ่ะ
ฮะ
มันหลับอยู่
ฮะมันหลับอยู่เหรอ เหรอ
มันมีแปดตานะ หนึ่งสองสาม
ฟันน่าเกลียดมากเลยอะ
ไม่แปรงฟันเลย
ทำไมวันนี้มันหลับนานจังเลย
มามานี่มันสิบตา
ตามันอยู่ข้างบนสุดนะลูก
เนี่ย นี่ก็ห้าห้าอีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อหนังสือของแฮกริดไงไอ้หนังสือสัตว์ใช่ป่ะอุ้ยมังกรเนี่ย อ๋อมังกรมังกรนี่ไง โหยมีไฟด้วยค่ะ มาลองลองลองขี่ด้วยไหมคะ ฮะไม้กวาดรุ่นใหม่โอ้โห
นี่ติดเกียร์ได้ด้วยนะ
<laughs> โอ้กาย
เอาไว้ใส่
ขี่ผิดทางแล้วครับกาย <laughs> เออ
เอาไว้กวาด
เออ
เฮ้ยนอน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 
โอ้ โหเนี่ยโอ้เสกได้เลยอ่ะ มันสวยเนาะ
ตรงนี้คืออะไรคะ
สวยเนาะ
ใช่
เออทำสถานที่แบบเหมือนอยู่ในหนังเลยอ่ะเกส โดนดูกันนี่อะไรมีแม่มดอ้วกด้วยเหรอคะ อ๋อ แม่มดอ้วกด้วยเหรอ อ้วกเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เพชร
ฮะ
คือพัมคิน พัส
อ้วกเป็นอะไรคะ อ๋อตรงนี้เป็นร้านขายของต่างๆเนาะ
เป็นของแบบประหลาดประหลาดเลย
อืมอ๋อเป็นร้านอาหารค่ะอ๋อร้านอาหารสามไม้กวาดค่ะ
สามไม้กวาด
<laughs> บูมสติ๊กค่ะ
บรูมสติ๊ก
อ่า
นี่ไง
ส่วนใครเคยดูภาคสองนะรู้สึกจะเป็นภาคสองที่เป็นนักโทษจากเอสคาบานค่ะนี่นี่ป้ายค่ะมองเห็นบ้างไหมคะแม็กเหรอ เหรอเป็นคนบริสุทธิ์เหรอคะอ๋อ
เขาเป็นนักฆ่า
นักฆ่าสรุปเป็นคนบริสุทธิ์แล้วเป็นนักฆ่ากันแน่ครับหมาม้า
ไม่รู้เลย
หมาม้าไม่ได้ดู
พ่อคือหนูของ
ใช่มาไม่ได้
เออ
รอน
อ๋อโอเคของหมู่บ้านเนี่ยค่อนข้างสวยงามนะนี่ตกแต่งเหมือนในหนังเลย
หลังคาเขาเป็นแบบเหมือนหิมะละลายแต่เราเรากำลัง
อ๋อแต่เราเราเราจะละลายแทนนะ มันร้อนมากเลย
อากาศร้อนคือร้อนแบบเหมือนเมืองไทยเลย
เออ
แง
ต้นไม้งองแงค่ะเด็กๆบอกว่านี่คือต้นไม้งองแง
แล้วมันใช่งอแงจริงหรือเปล่า
อุ้ย งองแงใหญ่เลย โอ้ย ตายละ
นี่ จะบอกว่าเมื่อกี้เราเข้าไปห้องน้ำมานะมันมีเสียงผีคร่ำครวญด้วยนะใช่
ค่ะ เฮ้ยจริงเหรอ เหรอห้องน้ำยังเก๋เลยอ่ะ
แต่มีแต่เสียงเปิดเสียงไว้อะไรเงี้ยให้หลอนๆ
ห้องน้ำมีผีข้ามควนเหรอ โอ้จริงด้วย โอ้
เจอสิกปา
จูราสสิกพาร์คค่ะดูซิในโซนนี้จะมีไดโนเสาร์กี่ตัวครับกาย
ไปนับไดโนเสาร์ดีกว่า
อ่าไม่ได้เฮ้ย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  raptor เฮ้ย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  เฮ้ยมาได้ไงเฮ้ย
ไปมา
เฮ้ย
เตอร์
เฮ้ย raptor เหรอเออมาอีกเปล่ามีไหมเปล่า โอ้ยตัวนั้นโอ้ยดูตรงนั้นมีอะไร ไงกลัวไหม กลัวไหม
ไม่อยากดูอะไรทั้งสิ้นแล้วหนูร้อน
ร้อนใช่ไหม เครื่องเล่นที่เราเล่นกันไม่ได้นะคะ
ใช่
นี่ Flying Dinosaur อ่ะเออ เตรียมตัวลงมาแล้ว โอ้ มาแล้วค่ะโอ้ โอ้ โหตีลังกาด้วย ตรงนี้เราอยู่กันที่ หน้าโซนใหม่เลยนะคะ
ค่ะ
Minion Park เนาะตัวนี้เนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีเนาะ
ค่ะ ใช่แล้ว
มันพูดภาษาอะไรคะยังไงคะเกส
banana banana
ฮะพูดดิ ไหนพูดให้ฟังหน่อยสิ <laughs> ไม่รู้เรื่องเลยค่ะโดยรวมค่ะ น่ารักทีเดียว น่ารักทุกตัวเลย ครับออกมา
เล่นตีกล้วย
เราเล่นตีกล้วยเหรอคะ แล้วได้รางวัลเหรอ อ๋อ นี่ไง โอ้เอาโอ้ โอ้ย โอ้ย นี่เราก็อยู่หน้าเครื่องเล่นใหม่ที่ Minion Park เนาะเออชื่อว่า
ใช่ค่ะแต่จะบอกว่า
Minion Mayhem
มินมินเนี่ยนมินเนี่ยนเมเฮมใช่แล้ว
เนาะนี่ Minion Mayhem Minion Mayhem แต่ว่าเป็นไงคะนี่คิว
สิบนาทีค่ะ จะบอกว่ารอไม่ไหวจริง
โอ้ไม่ไหวแปลเป็นชั่วโมงก็ประมาณกี่ชั่วโมงเนาะ
ๆสองชั่วโมงสี่สิบนาท
สองชั่วโมงสี่สิบี นาทีเพื่อไปเล่นเนาะ
สลบเลยค่ะ
ก็ดูดิคิวเนี่ยคนล้นหลามมากดังนั้นเนี่ยใครมาเที่ยวที่ Universal นะแนะนำจริงๆว่าให้จองแบบ
ใช่ค่ะ
Express
ถูกค่ะ
เพราะว่าไม่ถ้า Express เนี่ยมันจะเร็วมากเลย
เร็วมากเราก็จะได้เก็บทุกสิ่งอย่างครบถ้วนแบบมาครั้งเดียวจบไม่ต้องมาอีกแล้วเลยอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ เออ อันนี้เราก็รอไม่ไหวแล้วเดินเล่นดีกว่าไม่อยากไปต่อคิวเสียเวลาเยอะเนาะก็ไว้สงสัยต้องมาอะไรแนะนำไหม
ใช่แล้ว ก็แนะนำให้ทุกคน แนะนำให้ทุกคนซื้อ Express มาดีที่สุด เพราะว่าใน Klook เขาก็มีขายตั๋วแบบ Express ด้วยนะคะ
ดีที่สุดเนาะมันมีขายอยู่เหมือนกันเนาะ อ่านี่ต้องซ่อมเป็นครั้งหน้าแล้วล่ะเนาะ
ใช่แล้ว
ไว้มาซ่อมโอกาสหน้า
ไว้มาหน้าหนาวดีกว่าเนาะเราจะได้แบบว่าอดทนความร้อนได้มากกว่านี้
เออโอ้เออเออเดินไม่เหนื่อยหน่อย โอเค
อ่า ร้อนนักใช่ไหมคะ ร้อนไหมครับกาย เดี๋ยวเราหาวิธีคลายร้อนกันเดี๋ยวไปดูกันค่ะ
เหรอทำอะไรคะ อ่าไปเลยค่ะอ่าอันนี้อันนี้เป็นตู้โค้กอะไรคะเนี่ยอันนี้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ ตู้โค้กคลายร้อนเหรอคะ เกสไม่เข้าไปเหรอไม่เอา อ่า กายเข้าไปใกล้ๆดิอ่า โอ้ยเปียกไหม เย็นไหม
เปียกนิดนึง
ฮะเย็นไหม
เปียกนิดนึงอ่ะมามา
เอาเปียกรองเท้า
ได้โค้กมาหนึ่งขวดค่ะ
ก็เลอะถุงเท้าหนู
<laughs>
เย็นขึ้นไหมล่ะ
ก็ดี
ก็ดี
อ่ะกิน
เย็นขึ้นมาก
กินนะอร่อยขึ้นไหม
ดูดูหน้ากายดิตัวเปียกนิดนึง
เออ อร่อยขึ้น
ขอกินด้วย
<laughs> ป๊าป๊าว่าอร่อยขึ้น ห้าสิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อ่าเที่ยงนี้เรากินไหนคะ
นี่เลยค่ะ
ร้านสามไม้กว่าเหรอคะ โอเคค่ะเข้าไปเลยค่ะ
ทานข้าวกันค่ะวิวสวย
โอ้ทานข้าวปราสาทวิว
ใช่
Hogwarts เลยนะคะ
แล้วดูอาหารเราดิ
โอ้น่าทานนะคะ
มามา
อ่ะขอตัวไปทานกันนะ เฮ้ย
มันช้ามาก
เออ ช้ามาก เอาไก่ไก่มันไม่กระดกเลยนะฮะ
ก็นู่นไงข้างบนน่ะ
ฮะ
ข้างบนมัน
โอ้ยตัวนี้ไม่กระดิกไม่กระดกเลยเป็นไง ไก่
ย้อนเป็นเด็กนิดนึง
อ่ะ ถ้าเด็กๆเก็ต
หนู สร้างใส่ลุงอยู่
อะไรนะบอกใหม่สิ
ทำใส่ลุง
อ๋อถ้าทำอย่างนี้จะเป็นสายลุงเหรอไหนคะโอ้สายลุงจริงด้วยอ่ะ
แต่ว่าหนูไม่ไม่ผัดเหมือนกัน
อ๋อเหรอไม่มีเหรออ๋อนี่หนูเป็นพระเจ้าวะคะฮะควบคุมสภาพอากาศเลยเหรอแล้วกายทำอะไรกาย ฮะ
ดอกไม้ขึ้นมา
อ๋อดอกอ๋อทำดอกไม้ขึ้นมา <laughs> มันกันใหญ่เลย เปียกเลย เปียกเปียกเปียกเลย ไอ้อะไรอะกาย
ไปใช่ไหม
สไปเดอร์แมนเหรอกายอยากเล่นเหรอ ไหนปล่อยยายไงครับสไปเดอร์แมนเนี่ยไหนหันมาปล่อยใส่กล้องดิ โอ้โห
ข้างในจะถ่ายได้หรือเปล่า
จะถ่ายข้างในได้หรือเปล่านะโอเค
เดี๋ยวรอ
โอ้ยร้อยยี่สิบนาทีนะ
อ๋อถ้าคนเดียวหกสิบ
ถ้าคนเดียวหกสิบแต่ว่าถ้าอย่างนี้ก็ร้อยยี่สิบอ่ะรอก็รอค่ะแต่ว่านี่นะถ้าจองแบบ Express มาก็น่าจะสบายกว่านี้เนาะ เออ
ใช่
ส่วนแต่จริงๆมีอีกวิธีหนึ่งนะที่จะจองให้คุ้มที่สุด
ใช่ค่ะก็คือ ก็คือจองแบบนี่เลยค่ะซื้อแบบว่าตั๋ว Universal Studio Japan Pass นะคะร่วมกับตั๋ว เอ่อ Express Pass แล้วก็ตั๋ว Wristband นะคะที่ที่รับที่ตึกฮารุคัสอะค่ะ
เออเป็นคอมโบกันเลยค่ะ
ใช่ มันก็จะได้คอมโบแล้วเขาจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าความลับพิเศษที่จะทำให้เราเข้าได้ ก่อนสวนสนุกเปิดครึ่งชั่วโมงอะค่ะเพราะว่าเมื่อเช้าที่เรามาเราว่าเราเข้าได้เร็วแล้วนะ
อ๋อ
แต่ยังมีคนที่แบบสามารถวิ่งเข้ามาได้คนแรก ๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราซื้อแบบสาม combo นี้นะ เป็นอะไรที่เลิศมากๆ ซึ่งมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถ
อ่าโอเค
จองได้ต้อง plan ตั๋วล่วงหน้านานๆ
เออโอเคค่ะอ่ะไปเลย ไปแล้วค่ะ
สนุกมากเลย
สนุกไหมกายเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไง ฮะ
มันแบบ
ตื่นเต้นอ่ะใช่ปะ
ตื่นเต้น
มีแบบว่าสลัดน้ำมาด้วย
อ๋อ ดุยตอนตกตึกลงมานะเสียวไส้มากเลยอ่ะ
แต่แต่แต่
เฮ้ยเฮ้ย เกิดเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย เฮ้ย ดูดูทำไมต้องเอาตูดขึ้นมาอยู่บนหน้าด้วยอ่ะฮะเอาไม่สนุกอ่ะเกสไม่ชอบแบบนี้ <laughs> เกสไม่ชอบแบบนี้พาหนูไปเล่นอะไรดีอ่ะหนูอยากเล่นอะไร
เล่นมุ้งมิงมุ้งมิงหน่อยปะ
ฮะมุงมิงหน่อยนะ
อ่า ตอนนี้นะคะเราก็เที่ยว Universal Studio Japan สนุกมาก ๆ เลย แต่ว่าความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูโชว์อันอลังการของ Newcastle Show หรือ Expecto Patronum
ค่ะติดต่อตอนหน้านะบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย